5 ตุลาคม 2567 ครับ ใบ ประโยชน์ของโกโก้นะครับ ใบนะครับ เป็นใบใหญ่หน่อยนะครับอย่างใบอย่างเงี้ยครับ ใบซึ่งเป็นใบใหญ่หน่อยนะครับใบ โกโก้นะครับ ถ้าใครติดตามในโพสต์ก็จะเห็นครับใบเอาไปทำอะไรครับ ภาชนะรักโลกได้นะครับ ปั๊มจานได้นะครับ มีเครื่องปั๊มจานอยู่ ใช้กับใบพืชชนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ใบที่มันเป็นใบ พืชหลายๆชนิดที่มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่มี พิษไม่มีพิษเนาะโกโก้เป็นใบไม่มีพิษครับแมลงกินได้ครับ ปลูกใหม่ๆเนี่ยดูแลยากมากเลยทีเดียวเลยนะครับสำหรับใบนะครับ กิ่งก็คือกิ่งเนี้ยกิ่งนะครับกิ่งครับ กิ่งโกโก้ครับใช้ทำอะไรครับ กิ่งถ้าตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะเป็น RRE นะครับขัดสารได้ นะครับ เพื่อที่จะทำอะไรครับรอบต้นนะครับ รอบโคนต้นเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ย เพื่อที่จะให้ครับอากาศมันเข้าไปได้แล้วก็ทับถมด้วยใบอีกทีหนึ่งสารรังนกนะครับ สารเป็นรังนก หรือ ถ้าไปทำเป็นพลังงานชีวมวลได้ทำถ่านไร้ควันนะครับทำขายพลังงานถ่านไร้ควันในโรงงานชีวมวลมีทั่วประเทศนะครับมา ผลเล็กผลเล็กนี่ฮะผลเล็ก เล็กไหมครับเนี่ยเทียบกับนิ้วมือผมนะครับ ประมาณนี้นะครับมา ผลเล็กครับ นะครับ อันเนี้ย กินกับน้ำพริกได้นะครับ กินกับน้ำพริกได้เหมือนกระเจี๊ยบเขียวนะครับเหมือนกระเจี๊ยบเขียว นะครับทานเป็น น้ำพริกได้ผักลวกได้นะครับนะฮะ หลายๆคนทานแล้วนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ อาหารสัตว์ได้ครับ ไปสับสับสับให้อาหารสัตว์ได้คือคัดลูกครับ คัดลูกที่มันรู้ว่าสึกมันดกเกินไปนะครับ มีลูกที่ มัน นะครับ พยายามใช้ให้เห็นนะครับ กล้องไอ้เนาะนะครับ ให้เห็นเยอะ ยากหน่อยนะครับ โอเค ผมใช้กล้องหน้ามันก็เลยค่อนข้าง control ยากหน่อย เห็นหลายไซส์นะครับ เห็นไหม นะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่คัดลูกอย่างเราจะคัดลูกนี้ไปนะครับ ไปเพื่อที่ไม่ให้มันรอมันคัดลูกเองก็นะครับ เหลือลูกเท่าที่ขนาดต้นมันดูแลได้ ก็ไปทำเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ หรือไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ประมาณนี้ที่เป็นมูลค่ามาเนาะนะครับ มูลค่าของโกโก้ที่ใช้ประโยชน์ประมาณนะครับ ผลเห็นไหมคัดลูกนะครับ ให้เห็นว่าลูกคัดทิ้งเห็นไหมมันจะมีลูกดำอย่างเงี้ยครับ ครับไปหมักปุ๋ยเอานะครับ หรือถ้าเราปอเด็ดลงไปมันก็ย่อยสลายตามโคนต้นนะครับ เป็นปุ๋ยผมเคยทำคลิปหนึ่งให้ดูอยู่ ตรงรอบโคนต้นนะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยโพแทสเซียมสูงมากนะครับ มีคนหลายๆคนที่ ยืนยันมาแล้วตัวนี้ให้เห็น สูงขึ้นมาหน่อย ไหมฮะ เนี่ยฮะลูกเปลี่ยนสีไหม เห็นชัดเจนไหมครับเนี่ยลูกเหลืองแล้วนะ ไม่รู้เสียงชัดเจนไหมครับ แสงเนาะนะครับนะ เหลืองนะครับไม่ใช่สุกนะครับลูกเล็กๆเองนะครับเนี่ยคัดลูก เนี่ยการคัดลูกนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับคัดลูกนะเห็นไหมฮะคัดลูก ตัวนี้เองก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยเป็น ถ่านอัดแท่งได้ในอนาคตถ้าเป็นปริมาณที่มันเยอะขึ้นเก็บได้เห็นไหมฮะ ไม่รอคัดทิ้งมันคัดลูกเนี่ยก็เรียกว่าคัดลูกเนาะหรือผลแห้งคาต้นโอ้มันมีอยู่ข้างบนนู้นนะครับผมใช้กล้องหน้ามันจะไม่ เห็นชัดเจนเท่าไหร่เห็นไหม มูลค่าเกิดขึ้นนะครับ ผลสุกพอมันลูกใหญ่แล้วนะครับ ลูกใหญ่แล้ว ขายผลเป็นผล นะครับ เป็น ผลสดได้ไหม เรียกว่าทานสดได้ครับ ถ้าปลูกในหมู่บ้านเนี่ยนะครับหมู่บ้านถ้ามีตลาดหมู่บ้านมีเมื่อเช้าได้คุยกับน้องคนหนึ่งนะครับบอกว่าผมมีความฝันอยากจะทำตลาดนัดหน้าบ้านเนี่ยครับเอาไปขายได้ครับปลูกจำนวนน้อยไปขายได้นะครับหรือขายในหมู่บ้านได้ทำเป็นรายกลุ่มในหมู่บ้านนะครับแพลตฟอร์มหนึ่งก็พยายามผลักดันอยู่นะครับที่ผมพยายามผลักดันอยู่เนี่ยนะครับก็ทำขายได้อย่างเงี้ยครับ ไปทำเป็นลูกเล็กลูกใหญ่ขายได้หมดนะครับเห็นไหมลูกเล็กลูกเนี้ยที่บอกนะครับลูกเล็กตัวเนี้ย ก็ขายได้เป็นน้ำพริก นะฮะเห็นไหมกินสดได้ขาย ผลสดทานสดได้ใช่ไหมครับหมักทำเมล็ดแห้งนะครับทำช็อกโกแลตทำ ของที่ระลึก ก็ได้นะครับของที่ระลึกหมายถึงว่าถ้ามันแห้งแล้วนะครับเปลือกมันแห้งนะครับเป็นของที่ระลึกได้ หมักเป็นปุ๋ยเป็นอะไรลดค่าต้นทุนเห็นไหมนะครับเปลือกมันเหลือนะครับเป็นหมักทำปุ๋ยต่อได้นะครับทำอาหารสัตว์ได้ลดต้นทุนใช่ไหมครับเห็นไหมนะครับใช้ประโยชน์ ปลูกปริมาณน้อยจำนวนน้อยก็ใช้ได้เพราะว่าทุกบ้านไม่ได้ปลูกเนาะแต่อยากกินอยากทดลองกินนะครับอยาก กินเอาสรรพคุณประโยชน์สรรพคุณก็มันก็ขายประโยชน์สรรพคุณไปอันนี้คือใช้ประโยชน์จากโกโก้อ่ะ ก็วันนี้จะมาสื่อสารว่า นะครับ สื่อสารในเรื่องของเรื่องอะไรดีอ่ะหามุมกล้องก่อนเนาะ แวบมืดหน่อยค่ำหน่อยนะครับ นั่งใต้ต้นโกโก้ คุยคำโตๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ใคร นะครับ ที่มีผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ก็ตามนะอยู่ในโครงข่ายโกโก้ของผมอยู่แล้วนะครับอยากจะเอาโกโก้มาขายนะครับผมมีตลาดที่รองรับอยู่พอสมควรเป็นผลิตภัณฑ์นะเรื่องของผลสดเรื่องของพวกนี้เดี๋ยวรองรับแน่ๆนะอนาคตแต่ถ้าคนทำผลิตภัณฑ์ส่วนตัวแล้วเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับที่เป็นโอท็อปแล้วหรือ ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นผลิตภัณฑ์ถึงได้รับอย.แล้วตัวนี้สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับติดต่อมาถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับติดต่อมาได้เลยผมมีตลาดรองรับนะครับมีตลาดที่กำลังขยายการเติบโตนะครับหลายๆแพลตฟอร์มอยู่นะครับ เอาเข้ามาได้เลยนะครับ ผมไม่ไป กินค่าคอมมิชชั่นของราคาของท่านอยู่แล้วนะครับมันเป็นกลไกของตลาดนะครับก็เรียกว่าค่าการตลาดของทางแพลตฟอร์มเขาจัดการให้อยู่แล้วนะครับเป็นช่องทางเพิ่มโอกาสการตลาดเนาะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ บอกข่าวไปถึงพี่น้องเราที่มีผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ ผลิตภัณฑ์จากโกโก้หรือสินค้าโอท็อปก็ตามนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตอนนี้แพลตฟอร์มนี้กำลังเติบโตเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มอื่นๆที่ติดต่อเข้ามาก็หลายๆแพลตฟอร์มอยู่นะครับนะฮะหรือใครมีตลาดทำ อยากจะได้การตลาดเพิ่มติดต่อเข้ามานะครับมามูลค่าต่างๆมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับต้นถ้ามันมีปัญหา อันนี้คือตาดอกตรงนั้นนะครับเนี่ย ตาดอก เห็นไหมตาดอกของต้นนะครับ ตาดอกกำลังแตกดอกใหม่ครับแตกดอกใหม่ปีนี้โกโก้ออกช้า เพราะฝนมันชุกมากนะครับแล้วก็สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับทุกทีมันได้เก็บผลสดผลสุกแล้วนะครับผมดูคลิปย้อนหลังที่มีเป็น คลิปที่มันเด้งขึ้นมาเตือนอัตโนมัติหรือดูคลิปตามย้อนหลังนะครับจะเห็นว่าเราได้เก็บผลสุกขายกันเป็นล่ำเป็นสันแล้วในช่วงนี้นะครับแต่ปีนี้ช้าน่าจะเป็นหลังตุลาโน่นแหละครับ หลังตุลาบางพื้นที่ฝนยังตกหนักอยู่เลยนะครับเห็น ข่าวดอนจันน้ำท่วม ถ้าใครเคยมาเชียงใหม่ครับแยกดอนจันครับน้ำท่วม ผมมาอยู่เชียงใหม่ผมมาอยู่เหนือเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะ ไม่เคยเจอนะครับ แต่ที่เชียงใหม่น้ำท่วมดอนจันครับตอนนี้ครับสี่แยกดอนจันน้ำท่วมครับถนนไฮเวย์ครับซูเปอร์ไฮเวย์ ไม่ต้องคิดถึงครับต่ำลงไปกว่านั้นนะครับขนาดไหนหนักกว่าทุกปีครับหนักกว่าปี54หนักกว่าปีอื่นๆครับ หนักจริงๆครับเชียงใหม่ตอนนี้ต้องให้กำลังใจ พี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วที่ลุ่มต่ำลงไปครับสันป่าตองแถวลำพูน ไม่ต้องพูดถึงครับเละเลยครับตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นพืชผลเกษตรกรนะครับที่เป็นไม้ยืนต้นผมภาวนาครับว่ารากเน่าโคนเน่ายังไม่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่มันน้ำลดแล้วก็พยายามที่จะต้องรีบจัดการเรื่องของ เปิดหน้าดินนะครับให้อากาศเข้ากำจัดเรื่องเชื้อราเข้าไปนะครับอาจจะงักการเติบโตของพืชได้นะครับผลผลิตที่มันอยู่อาจจะสลัดลูกทิ้งนะครับสลัดลูกทิ้งถ้าสลัดลูกทิ้งเนี่ยเห็นไหมมูลค่ามันเกิดขึ้นที่ผมพูดตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตอน ต้นคลิปไปนะครับมันที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะไม่เสียโอกาสไปทันทีนะครับก็ยังซื้อได้ขายได้อยู่นะครับแล้วก็ค่อยไปบำรุงใหม่เห็นไหมหลักการบำรุงดูแลนะครับ เราหลีกเลี่ยงเรื่องของภัยธรรมชาติไม่ได้แต่ระบบการจัดการหลังรองรับในอนาคตจะต้องเป็นอย่างไรนั่นเป็นโอกาสที่ต้องไม่เสียไป นะครับคนหลายๆคนบอกว่าโอ้ย ภัยพิบัติแบบนี้มูลค่ามันมา ราคาผลพืชผลยังมาตกต่ำอีกมันกลายเป็นปัญหาเนี่ยเราจะช่วยกันเรื่องนี้นะครับมูลค่ามันก็จะมีของมันทุกอย่างไปใช้ประโยชน์อยู่ ห่วงอย่างเดียวครับก็คือเรื่องคมนาคมขนส่งครับก็พยายามจัดการก็ฝากไว้กับทางรัฐบาลที่มีงบเข้าลงมานะครับผมเองก็คงไม่มีงบคมนาคมลงไปช่วยขนาดนั้นเนาะนะครับก็จะให้ทางพื้นที่ช่วยกันบริหารจัดการในเรื่องของผลผลิตแล้วก็รวบรวมมาแล้วก็เอารถเข้าไป รับซื้อถึงที่แล้วก็จัดมาหลังจากนั้นน้ำลดแล้วเกิดการซ่อมแซมอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็เราไปบูรณาการเอานะครับบูรณาการเพิ่มกันช่วยกันเนาะวันนี้ก็คุยหลายๆคนหลายๆท้องที่ที่ติดต่อเข้ามานะครับ ทั้งในคนที่ติดตามงานผมเองอย่างเพชรบูรณ์ก็ติดต่อมาวันนี้ก็เอาลงภาพของเพชรบูรณ์ให้แล้วนะครับต้นโกโก้อายุเข้าปีที่8ไหมฮะก็จะมีลงมาลงตากที่นั่นนะครับแล้วก็มีหลายที่ติดต่อมาติดตามมาเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับอย่าลืมใครมีผลิตภัณฑ์หรือใครมีข้อมูลต่างๆ ใครได้ดูคลิปแล้วนะครับคอมเมนต์มาได้เลยติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรผมไม่บอกแล้วนะครับมีช่องทางที่ติดต่อได้เยอะแยะมากมาย พบกับคลิปหน้าครับประโยชน์ของโกโก้มีเยอะแยะมากมายครับตู่ธรรมทำโกโก้ฝากด้วยครับสวัสดีครับ